สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ แต่ฤดูกาลหน้าความท้าทายที่ยากกว่าเดิมมันรออยู่นะครับ ปีหน้าคาดกันว่าหงส์คงจะต้องยกเครื่องใหม่ เปลี่ยนโฉมไปพอสมควรนะ วันนี้มาคุยกันนะครับว่า New Liverpool ซีซั่นหน้าเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะ โอเค ช่วงนี้รายงานผลบอลก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะคู่หนึ่งเป็นเกม Monday Night บอร์นมัธเฉือนชนะฟูลแลมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อองตวนเซเมนโยยิงประตูชัยตั้งแต่ ห้าสิบสาม วินาทีแรกนะครับท่านผู้ชมครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะ บอร์นมัธชนะบอลลีกนัดแรกในรอบเกือบ สอง เดือนอันดับแซงขึ้นที่ แปด ครับ ยังมีลุ้นไปบอลยุโรปอยู่ อันดับ แปด เนี่ยน่าจะได้เล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ โดยมีข้อแม้ว่านิวคาสเซิลแชมป์คาราบาวครับกับทีมแชมป์เอฟเอคัพต้องติด เจ็ด อันดับแรกด้วยนะ บอร์นมัธมีโอกาสอยู่นะครับ ส่วนคืนนี้นะครับจะมีแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมนัดที่ สอง สอง คู่ คู่เอกก็คือแอสตันวิลล่าเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนัดแรกวิลล่าบุกไปแพ้ สามหนึ่ง คืนนี้กลับมาเล่นในบ้านที่วิลล่าพาร์คนะครับ กุนซืออูไนเอเมรี่ยอมรับว่างานหนักจริงๆ แต่ทุกคนต้องมั่นใจว่ายังสามารถพลิกสถานการณ์ได้อยู่ อูไนเรียกร้องให้แฟนๆวิลล่าในสนามแสดงพลังช่วยหนุนหลังทีมนะครับ วิลล่าไม่แพ้ในบ้านมา สิบเจ็ด นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วย ฟอร์มกำลังแกร่งเลยนะ คืนนี้อูไนเอเมรี่ต้องเลือกนะครับว่ากองหน้าจะเอาใครลง ระหว่างมาคัส แรชฟอร์ดกับโอลิวัตกินส์ วัตกินส์เนี่ยล่าสุดออกมาบอกนะครับว่าเขาไม่ happy ไม่พอใจที่เป็นตัวสำรองนะ อูไนคิดหนักเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านเปแอสเชครับโค้ชลุยส์เอริเก้ย้ำว่าจะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่อุดไม่รับ แต่จะพยายามบุกมาชนะวิลล่าอีกครั้งหนึ่งให้ได้ เอริเก้บอกว่าคืนนี้หลังวิลล่าน่าจะดันสูงเพื่อไล่ press เกมเข้มข้นดุเดือดแน่นอน เปแอสเชต้องพร้อมรับมือให้ดีนะ ปารีสแซงต์แชร์แมงลงเล่น สิบแปด นัดหลังสุดรวมทุกถ้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ชนะถึง สิบเจ็ด นัดนะ ฤดูกาลนี้เล่นไป สี่สิบเจ็ด เกม เปแอสเชแพ้เกิน หนึ่ง ประตูแค่หนเดียว ก็คือตอนมาแพ้อาร์เซนอล สองศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีกนะครับ เดือนตุลาคม แต่เปแอสเชตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับนะคืนนี้วิลล่างานหนักจริงนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ชนะคู่วิลล่ากับเปแอสเชจะเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับผู้ชนะคู่อาร์เซนอลกับเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งคืนนี้ดอร์ทมุนด์พบกับบาร์เซโลนานัดแรกบาร์ซ่าชนะขาดลอย สี่ศูนย์ นะครับ ได้เปรียบบานเลย <laughs> คู่นี้ใครชนะเนี่ยจะเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอผู้ชนะคู่อินเตอร์มิลานกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โอเค รอดูกัน มาพูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับ หงแดงขออีก หก คะแนนเป็นแชมป์แน่นอนนะดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับ แต่ว่าฤดูกาลหน้ามันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลายคนหวั่นใจนะครับ กลัวจะตกฮวบ เพราะว่าฟอร์มหลายนัดในช่วงหลังเนี่ยมันไม่ดีเหมือนกับครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะแผ่ว รับเยอะ บุกไม่ขึ้นนะ นักเตะในยุคเยอร์เกนคล็อปส่อแววว่าหมดรอบนะครับ ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะลิเวอร์พูลถึงเวลาต้องเปลี่ยนเจนใหม่เหมือนกับแมนซิตี้นะครับซิตี้เนี่ยเขาเริ่มทยอยเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหงแดงในฤดูกาลหน้า น่าจะเปลี่ยนโฉมไปจากปีนี้พอสมควรนะ โอเค โมซาลาห์อยู่ต่อ ฟานไดก็น่าจะต่อเพิ่มอีก สอง ปีในสัปดาห์นี้นะครับ แต่ทั้งคู่ถือว่าเริ่มนับถอยหลัง ต้องมีคนใหม่ๆ มาช่วยแบ่งเบาภาระนะ ฟานไดล่าสุดบอกเองนะครับว่าช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ลิเวอร์พูลน่าจะช็อปกระจาย <laughs> เขาวงในไงใช่ไหมเป็นกัปตันทีมนะก็น่าจะรู้ข้อมูลอยู่นะครับ ฟานไดบอกช็อปแน่นอนนะครับ น่าจะซื้อตัวใหม่เพิ่มหลายคน เพื่อเตรียมรับศึกหนักในฤดูกาลหน้าพรีเมียร์ลีกยุคนี้มาตรฐานสูงมากนะมันอยู่ในจุดที่ทุกทีมสามารถเอาชนะกันได้หมดนะครับ ลิเวอร์พูลสัปดาห์ก่อนเนี่ยโอเคแพ้ฟูแล่มมา อาร์เซนอลเพิ่งจะเสมอเบรนท์ฟอร์ดเชลซีเจออิปสวิชก็เอาชนะไม่ได้นะลิเวอร์พูลต้องดีขึ้นกว่าปีนี้ฟานไดมั่นใจว่าโอเคทีมต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนละนะครับ เพราะว่าบอร์ดบริหารเนี่ยเตรียมลงทุนครั้งใหญ่ ทีมงานสตาฟโค้ชก็เตรียมแผนยกระดับนักเตะในช่วงพรีซีซั่นลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้าจะดีขึ้นสม่ำเสมอขึ้น อ่ะฟานไดว่างี้นะครับ ซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ย หงซื้อเฟเดริโกเคียซ่าแค่ สิบ ล้านปอนด์นะ ประตูคนใหม่จอร์จี้มามาดัชวิลลี่ที่ซื้อล่วงหน้าจากบาเลนเซียก็จ่ายไปแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ คือปีก่อนเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะ ลิเวอร์พูลมักจะเป็นแบบนี้ ก็คือซื้อเยอะปีหนึ่งแล้วก็เว้นวรรคปีหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ยมันได้เวลาช็อปนะ ทาง เอฟ เอส จี เจ้าของทีมน่าจะมีงบให้พอสมควร แล้วก็น่าจะได้เงินจากการขายตัวเก่านะครับ อย่างเช่นอ่ะดาร์วินนูนเยสน่าจะย้ายนะครับ คุยเวนเคเลอร์ วาตารุเอนโด หรืออาจจะคอสตัสซิมิคัสก็น่าจะไปด้วยนะครับ ค่าตัวพวกนี้ก็เอามาหมุนซื้อตัวใหม่นะ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลจะไปเรอัลมาดริดถึงไม่ได้ค่าตัวนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็ประหยัดค่าเหนื่อยไปอีกร่วมๆ สัปดาห์หนึ่ง สองแสน ปอนด์นะประมาณนี้นะครับ หงน่าจะเอาเงินมาซื้อตัวใหม่ สามสี่ คนนะ สามสี่ คนนี้เนี่ยน่าจะมีมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธนะครับ น่าจะมีอูโกเอคิติเก้กองหน้าจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต น่าจะมีเชเรมี่ฟริมปงวิงแบ็กขวาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะฟริมปงเนี่ยยังต้องรออาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเขาขึ้นไปเล่นเกมรุกเยอะนะครับ เป็นวิงแบ็กนะ เล่นคนละแบบกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะ สล็อตอาจจะเปลี่ยนแผนดันคอนเนอร์แบรดลีย์เป็นแบ็คขวาตัวหลัก แล้วก็ไปหาตัวอื่นที่ไม่แพงมาสำรองไว้ก็ได้นะครับนะอันนี้ยังต้องรอดู เซนเตอร์ฮาฟหงก็อาจจะซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าอีบูโคนาเต้เนี่ยหมดสัญญาปี สองพันยี่สิบหก อนาคตอีบูไม่แน่นอนนะครับ ฟานไดก็ต้องเริ่มหาตัวตายตัวแทนเผื่อไว้ ตัวแทนฟานไดอาจจะเป็นดีนเฮาเซนเซนเตอร์จากบอร์นมัธนะครับ เป็นตัวทีมชาติสเปนนะ เฮาเซนมีออปชั่นย้ายทีม ห้าสิบ ล้านปอนด์แพงนิดนึงนะครับ แต่อายุเพิ่งจะครบ ยี่สิบ เต็มไปเมื่อวานนี้เองนะครับ สิบสี่ เมษายนเนี่ย <laughs> เพิ่งจะ ยี่สิบ ปีเต็มนะครับดีนเฮาเซนอนาคตน่าจะเก่งกว่านี้เยอะนะครับ แล้วตัวสูงด้วยนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะเล่นฉลาดนะครับ หลายทีมอยากได้ หงถ้าซื้อดีนเฮาเซนมาเนี่ยเอามาเรียนรู้อีก สอง ปีนะครับ รอฟานไดหมดวาระก่อน นะพอฟานได fade ไปก็เฮาเซนเนี่ยเสียบแทนได้ทันทีนะครับ นอกจากเสริมเกมรับลิเวอร์พูลยังน่าจะหาตัวรุกเพิ่มด้วยนะครับ เมื่อวานมีการพูดถึงชื่อของชาบี้ซิมงนะครับกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของอาร์บีไลป์ซิกมีการพูดถึงโมคูดุสของเวสต์แฮมด้วยนะ คูดุสน่าสนใจมากเลย <laughs> เพิ่งจะปั่นป่วนเกมรับหงแดงไปหมาดๆนะครับ คูดุสเนี่ยอายุเพิ่ง ยี่สิบสี่ นะ มีออปชั่นย้ายทีม แปดสิบห้า ล้านปอนด์ แปดสิบห้า ล้านแพงไปนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าหงตัดสินใจขายหลุยส์ดิอาส ถ้าขายหลุยส์ดิอาสนะครับนะมันก็จะมีเงินหมุนเข้ามานะครับ คือหลุยส์ดิอาสเนี่ยมีข่าวว่าอาร์เนอร์สล็อตพร้อมปล่อยตัวนะครับ แต่บอร์ดบริหารไม่อยากขาย ยังขัดแย้งกันอยู่นะครับ แต่ถ้าลิเวอร์พูลขายดิอาสเนี่ยมันก็จะมีเงินหมุนเข้ามา และโมคูดุสเนี่ยก็คือตัวแทนดิอาสที่เหมาะสมที่สุด นะ มิดฟิลด์ตัวรับครับท่านผู้ชมครับ หมายเลขหก ไรอันกราเวนแบกนะครับ แบกอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ไหวแน่นอน <laughs> นะแบกไม่ไหวแน่นอนปีหน้าเนี่ยนะครับมันต้องหาตัวช่วย แล้วตัวนี้หาไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าแพงไปลิเวอร์พูลคงไม่เอา มีข่าวว่าหงจับตาอดัมวอร์ตันของคริสตัลพาเลสนะครับ วอร์ตันเคยติดทีมชาติอังกฤษนะครับ แต่ว่าเจ็บไปพักหนึ่ง แล้วพอหายเจ็บเนี่ยฟอร์มไม่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่กลับมานะ ถ้าพาเลสโกงราคาลิเวอร์พูลอาจจะไม่เอานะครับ ตำแหน่งนี้ต้องรอดูอีกทีนะครับ สล็อตอาจจะปรับตำแหน่งตัวเก่าที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับนะไม่แน่นะครับ อาร์เนอร์สล็อตฉลาดมาก แล้วไอเดียบรรเจิดนะครับ หลังจากจบฤดูกาลนี้ฉลองเสร็จแล้วก็คงต้องมานั่งวางแผนการปรับทีมใหม่ครั้งใหญ่นะครับ แค่รักษามาตรฐานเนี่ยมันยังไม่พอนะ มันต้องดีกว่าเดิมนะครับ คงต้องปรับทั้งแท็กติกแล้วก็ตัวผู้เล่น สล็อตมักจะมีเซอร์ไพรส์นะ มักจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอ การปั้นไรอันกราเวนแบกเป็นยอดมิดฟิลด์เนี่ยคือ masterpiece ของสล็อตในฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูกาลหน้าอ่ะรอดูว่าทีเด็ดของสล็อตจะเป็นอะไรนะครับ น่าจะเห็นกันแน่นอนนะครับ โอเค ปิดท้ายนะครับ มีอัปเดตอาการป่วยของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิล ฮาวไม่สบายนะครับ มาคุมทีมนิวคาสเซิลในนัดล่าสุดที่ชนะแมนยูไม่ได้นะต้องนอนโรงพยาบาล ล่าสุดนิวคาสเซิลเปิดเผยนะครับว่าฮาวเนี่ยมีอาการปอดอักเสบ หรือปอดบวมมาแหละนะ ตอนนี้ยังต้องพักฟื้นต่อนะครับพรีเมียร์ลีกสองนัดต่อไปที่นิวคาสเซิลจะเจอกับคริสตัลพาเลสคืนวันพุธนี้ รวมทั้งนัดเยือนแอสตันวิลล่าวันเสาร์ สองผู้ช่วยคือเจสันทินดัลกับแกรมโจนส์ยังต้องคุมทีมแทนชั่วคราวต่อไป เอ็ดดี้ฮาวน่าจะกลับมาในช่วงปลายเดือนมากกว่านะครับ นะหายไวๆนะครับเอ็ดดี้ฮาว <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะพรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ